ครับยิงดัก
โอ้สวัสดีครับ อ่า นี่มารีวิว รีวิวแพทใหม่
เนี่ยสะบัดโดย ต้องมึงยิงไปน้ำเดียว
เกม ตอนนี้เกมก็เปลี่ยน sound effect ใหม่หมดเลยเอาปืนผมก็เป็นสีแดงได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้กันอยู่เนี่ย
โอ้ย สวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้เราก็มีผู้ร่วมรีวิวนะครับ มีพัดดี้กับเปียวนะ <laughs> เปียวฝั่งลาว ผมพูโตฮะ เกียนไม่หยุด เกียนไม่หยุดจริงๆ
เออเขาเกรียนอยู่แล้วครับไม่ต้องไปว่าเขาครับ
ฆ่ากันเนี่ย
กูจะรีวิวไงวะเนี่ย
กูไม่รู้แดะ เสียงมือแดะ
เออ เสียงกูก็แดะอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
แย่
ไม่ตอนนี้เท่าที่ดูก็ไม่สามารถเปลี่ยนปืนรัวๆได้แล้วนะ ก็ อย่างเช่นเรายิงพกไปเอ้ยยังไงอ่ะ
สำคัญที่สุดครับ
เรายิงสไนไปแล้วเราเปลี่ยนเป็นพกอ่ะ เราก็ต้องใช้ พกจนกว่าจะ reload เสร็จ
อย่างนี้ต้องตีบวกทีแทบทุกคนเล่นนะ
พบสำคัญที่สุดครับ
ซึ่งคนที่เล่น เล่นหน้าอะไรอะเรียกอะไร ปืนที่ทีทีอาจจะไม่เดือดร้อนนะไอคนที่ไม่ค่อยยิงปืนทีไม่เดือดร้อนชิบหายเลย
ไม่เป็นไรครับเราเราไม่เดือดร้อนครับ
เออแต่เราไม่ค่อยเดือดร้อนกันเท่าไหร่แต่เราก็ยังไม่ชิน
เราชินแล้วครับนี่ครับ
แต่เราก็ยังไม่ชินเลยครับ
ชินแล้วครับ ชินแล้วครับร้อนเดียวเรา
โอ้ย เหี้ยตีนสัตว์
โอ้ ว้าว ความสมดุลมันทำให้ผมเครียดครับ แต่ผมก็ชอบนะ ที่ต้องปรับตัวกันบ้าง
แล้วมึงใส่หัวหน้าเอเจนซี่แล้วเหรอ
โอ้ยยิงนี้กิ้งง่ายกว่าเดิมอีกนี่หว่าโถ นะครับ
มีใครจะคอมเมนต์อะไรแผ่นใหม่ไหมฮะ
ครับกลับไปเลยครับ เราเกลียดอ้วนเดือดร้อนครับ
มันไม่มีเดอะล็อกแล้วยังจะไปเกลียดมันทำไม
เฮ้ย
ก็เราเกลียดเดือดร้อนไงครับ
หนึ่งอยู่ไหมเหรอ
พอปรับปุ๊บเราก็ดีใจไงครับ
ตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าปืนทำไมปืนผมเป็นสีแดงได้ไงเด้อ
ลองถามคนอื่นกันครับ เราลองถาม คลังแสงนะครับ
ตอนนี้ก็สำหรับคนที่ชอบใช้บั๊กนะครับผมก็ ขอแสดงความดีใจกับพวกคุณด้วย เพราะมันทำไม่ได้
บาย
แล้ว
User joined your channel.
นะฮะ ก็ต้องทำใจกันต่อไป ส่วนผมนี่ไก่มาก เนื่องจากแผ่นใหม่มันยังไงตะคืนตะคืนไงไม่รู้ เล่นยากที่หายเลย โอ้มี double kill ด้วยฮะ รู้สึกว่าจะมี multi-kill มีอะไรครบเซตเลยทำเพจด้วย
ไม่มีครับ Rampage ไม่ใช่ .A แล้วครับ
อ่าว Rampage ไม่มีอะฮะ
ไม่มีครับ
อ้าวเห็นพูดพูดกันอยู่นึกว่ามีนะเนี่ย
มันติดคิวครับ
โอ้โห
มันติดคิว หายตัวก็ยังมีอยู่อ่ะ
ตะกี้ลอง
อ้าวมีอยู่ไม่ให้หายตัว
เอาดิ
อ้าวตกลงเขาเอา skill อะไรออกนะครับผมกำลังข้องใจอยู่
มันปรับมันปรับ
มัน เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าครับที่ว่า
มันฟิก
ว่า
เอาออก
ใช้ไม่ใช้ไม่ได้ deathmatch คือใช้ได้แค่ deathmatch อืม
ไม่มีใน item battle ว่ะ
ประมาณนั้น หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
ก็ยังมี skill พิเศษอยู่นะฮะ ผมก็
ใช่ครับหายตัว
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทีมงานเขาพิมพ์อะไรลงไป ผมก็ จะไปลองถามเขาดูแล้วกัน
เราก็
แย่ไม่เอาจะ
ไม่เอาจะเอา The Rock ออก <laughs> เกลียดมัน
เอ อ เออ โอเค
น้ำหายตัว
<laughs>
บอมงานเข้าเลยอย่างเงี้ยผมไม่ได้คูลดาวน์
อุ้ยปืนพก
เดี๋ยวไม่ออก
ผมว่าช่วงนี้รายการเซเว่นกับ อาร์ ทู น่าจะมีประโยชน์สุดๆแล้ว ยกเว้นคุณคุณจะรวยมากก็เติมไปซื้อก๊อกไปเลยปะ
ล็อกปีหนึ่งครับ
ก๊อกปีหนึ่งกับตี อาร์ ทู หรือสองอก็เลือกเอาแล้วกัน ก็ไม่รู้จะ ว่าไงดี
โอ้ย เล่นไม่ออกเลยนะครับ
ยิงตัวเองตายอีก แต่รู้สึกว่า เอ ไอ จะวิ่งช้าอย่างที่เขาบอกจริงๆ
หรอ
ใช่ ปกติกูวิ่งไวมาก วิ่งจนกูมองไม่เห็นเลยตัวปิด
อ๋อมันปรับเร็วขึ้น
กูโหนะกดพูดไม่เนี่ย ไม่ได้เล่นเลย
แล้วตั้งโตได้เหรอครับ
คนที่เปลี่ยนเป็นไวอย่างผมอาจจะ ขมขื่นมาก
วันนี้นะครับ
รู้สึกขมขื่นมากครับพี่น้อง มันเป็นอะไรที่ เออ มันเหมือนถูกกักขังอะ
ไม่เจ็บเลยหรอก
จะเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยน ต้องมานั่งรอ
โอ้ยเจ็บ
เราต้องเข้าใจว่านี่คือความสมดุล ไม่อยากใส่กล่องยาเลยครับ
เราไม่เจ็บไม่คัน
เฮ้ย
พอรู้ว่าครูดาวสี่สิบวิเนี่ย
เออกล่องยาไม่ต้องใส่กันนะครับเอาเป็น
มันมันแบบมันเหมือนไม่ได้ใช้เลยถ้าถ้าอย่างนั้นนะ ใส่ขนมปัง ไม่รู้ใส่ขนมปังมาจะได้ใช้เปล่า
อ้าวไม่สน
อันนี้ผมขอห่วงเล่นก่อนละ
นี่ไงยังมี Shooting Star อยู่เลย
มีดิก็เมื่อกี้เพิ่งหายตัวไปเอง
ไม่เปล่า
ปืนกลได้เปรียบครับวันนี้เราจะเล่นปืนกลแล้ว
เราจะกักก่อนนะครับ
เอาเลยครับกัดคนเลยครับเราอยากโดนคนยิง
ใครว่าปืนกลกากครับผมผมขอค้านครับ เล่นยากกว่าปืนอื่นอีก
เออครับ
เฮ้ยเขาเอา display damage ออกด้วยนี่ใช่ไหม
เออ
เยี่ยมยอดครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะต้องไม่ไม่มีปัญหากันเรื่อง ไอ้ยิงหัวมันไม่ตายวะ นั่นแหละ ปัญหาที่กำลังจะหายไป
ไม่โดนครับ
แต่ปัญหาใหม่คือ ยิงบอมทำไมไม่ตายวะ
ล็อกครับ
นั่นแหละ นี่คือปัญหาต่อไปของพวกเรานะฮะ
อย่ายิงผมว้าย
โอ้ ดีใจที่ทีมงานทำอย่างที่ผมขอไว้คือ
มานาหมด
display damage เอาออกนะฮะ
แย่แล้ว พกแรงครับ
อ่า ผมก็ไม่รู้ว่า damage พกเพิ่มขึ้นมานะ รู้สึกว่ามันยิงแรงขึ้นแปลก
เหรอ
เปลี่ยนปินเร็วมาไม่ช่วยเลยเนี่ยเออ
ๆไม่มีหรอกเปลี่ยนปืนเร็วอะเชื่อกูไม่มีหรอก
แล้ว
เกียจเติม
หมดยุคแล้ว
อย่ามีเลยเปลี่ยนปืนเร็วอะ โอ้ย
ไม่ใช่กดเปลี่ยนเร็วๆไม่ใช่อัน
อ๋อ
เฮ้ยรู้สึกไหมค่าซ่อมมันแพงแพง
นั้น
ใช่เหรอแพงขึ้นนะ โอ้
เอ้ย มันมีมันมีมันมีพอตีบวกแล้วกลายเป็นตัวเลขสีส้มอ่ะ สีส้มสีเขียวเฮ้ยสีส้มกับสีฟ้า
อ่าอ่าใช่ใช่มีสีส้มสีฟ้า
เออเออเออ
สีชมพูอ๋อมันอยู่ที่ปืนไงได้อย่างปืนแคสจะเป็นสีชมพู ปืนแร อะไรวะ
ปืนแลสีส้ม
ถ้าเป็น sniper เป็นสีเหลืองครับ
ปืนแรถ้าบวกแรบวกเยอะๆมันจะเป็นสีส้ม
บวกสามก็สีส้ม
เอาอย่าเพิ่งเล่นเลยครับออกไปดูระบบเดี๋ยวไหมครับ
เออ อ๋อนะนะ
ไอ้บ
อย่างเช่นกลางน้ำพุอะครับมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ
ตรงไหนอ่ะ
ใช่ครับ เอ พี เอ พีบิลบอร์ดครับ
ตอนนี้ผมเห็น
คนพุเลยครับ
เนี่ย เอ พี บอร์ดเนี่ยอันใหม่เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
นั่นแหละครับ
บอสไก่
บอร์ดไก่
ครับนั่นแหละครับ
อ๋อมันเป็นในนี่ผมว่ามันเป็นโฆษณาของเกมแหละมันคงไม่ใช่อะไรหรอก หมดไปก็เท่านั้นแหละ
หาตังค์นั่นเองครับ
เขาเรียกว่าหาตังค่าโฆษณาอะไรประมาณนั้นมั้ง
นั่นแหละครับหาทางหาตังค์เพิ่มครับ
อ่า รู้สึกว่าเดินช้าลงป่ะ หรือว่าเดินปกติแล้ว
ไม่รู้ พวกของทองเอ้ยกูอยากรู้ไอ้พวกของแดงๆนี่มันบวกสิบสองอ
ของกูก็บวกอีกสองออนนะ แต่ว่าบอมกูบอมกูไม่สิบสองนะสิบสองแค่ช่องเดียวนะ
นั่นไงบวกสิบสองอ ไหนวะดูหน่อยดิ
เนี่ย
กูจะดูบอมมึง
อะไรวะ ทำไมบอมเรืองแสงได้
ของมึงไม่เรียงเหรอ
ไม่เรื่อง
ไม่ เออว่ะเอา เอช เอฟ มาดูเดี๋ยว
เอามาดูดิ
ไม่ได้แต่เส้นไม่พอ
โพสเดี๋ยวกาเซลมาดู
ก็นี่กูเอาเดี๋ยวไปหมูก็นี่นี่หว่าเดี๋ยวผิดคน
เกือบแล้วพุทธ เกือบแล้ว
<coughs> มันต้องอะไรวะ
ผมก็สีฟ้านะฮะ
หรือว่าต้องบวกหกอ
นี่มันผมบวกอะไรผมก็ดูดิ
บวกหกบวกบวกมากกว่าหกทุกช่องอ่ะ
ผมว่างกว่าหกผมยังสีฟ้าเลยฮะ
ไม่ใช่ปืนกับพริบแดงอ่ะบวกหก
อ้าวแต่ปืนกลผมไม่กระพริบนะ
ถึงบวกหกหมดแล้ว
บวกสิบสองนะ
อ่า
บวกสิบสองกี่ช่องล่ะมันต้องบวกหกทุกช่องหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น
เออมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะเก้าเซมมันบวกต่ำสุดมันบวกหก
อ่า
เอาไปบวกเลย
เฮ้ยส้นตีน ทำไมกูวิ่งช้าๆวะเนี่ย
ใจเย็นเลย
กระตุกเหรอวะเนี่ย อ๋อ frame rate ตก โอ้ กูงงทำไมกูเดินตลาดช้าๆ
ปรับ frame rate เท่าไหร่อ่ะพุทธ
เฮ้ยเมย์มาจากไหน เมย์มาเมื่อไหร่
พุทธปะ พุทธปรับ frame rate เท่าไหร่เนี่ย
อะ frame rate สามปรับไว้ห้าสิบ แต่เดินตลาดมันเหลือสามสิบ
อ๋อ
ถ้าเล่นน่ะเต็มที่ฮะ
เล่นก็สี่สิบนะ
เออมันได้สี่สิบไง แต่เวลาเราไปนั่งดูคลิปมันจะเร็วกว่า
อ๋อ
ไปไปเรามานั่งเล่นกันเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ เปิดกล่องไหมครับเรามีอยู่ เยอะมาก